อิงสวัสดีครับวันนี้ผมมานะครับรีวิววิธีการติดตั้งแอปนะครับ Epson iPrint นะครับสำหรับ Epson รุ่นที่สามารถใช้ระบบ Wi-Fi หรือสั่งพิมพ์แบบไร้สายได้นะครับ จาก Android นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Epson นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนกลับไปก่อน พิมพ์คำว่า Epson นะครับ iPrint นะครับปึ๊บ Epson iPrint นะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งนะครับ เพื่อติดตั้งแอปสำหรับการสั่งพิมพ์นะครับต่างๆนะครับนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็กดเปิดนะครับ ตอนนี้ก็เลือกนะครับ กดนะครับปึ๊บกดโอเคนะครับ ก็คือยอมรับเงื่อนไขนะครับปึ๊บปึ๊บกด นะครับ อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะ พิมพ์อะไรนะครับ แต่เราต้องตั้งค่าที่ตัว ตัวโปรแกรมก่อนนะครับ กด next นะครับ อนุญาตนะครับ ตกลงนะครับ เปิด Wi-Fi นะครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมปิด Wi-Fi ไว้นะครับ อ่าเชื่อมต่อแล้วก็กลับไปนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวต้องเข้าไปที่แอปใหม่นะครับ ปึ๊บ อ่ารอนะ อันนี้ก็คือเขา search หาเครื่องเจอแล้วนะครับ เครื่องที่เราต้องการจะใช้นะครับ ก็กดเลือกไปนะครับปึ๊บ นะนะครับอันนี้ก็ จะเป็นระบบการทำงานต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกด test หัวพิมพ์ก่อนนะครับปึ๊บ อ่ะสุดท้ายตอน test อ่า เครื่องก็จะจะ test หัวพิมพ์ออกมานะครับ ตามที่เราสั่งนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการ maintenance นะครับ รุ่นนี้จะตั้งค่าง่ายมากนะครับ ไม่ต้องใส่ค่าใดๆนะครับ เปิด Wi-Fi ก็ใช้ได้เลย กดปิดไปนะครับ คราวนี้เราก็ สั่งปริ้นรูปนะครับ ก็ออกไปนะครับ เราจะทำอะไรก็จะมีเมนูด้านหน้านะครับ แต่ว่าด้านบนต้องเป็นรุ่นเครื่องที่เรา จะใช้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็กดติดตั้งแบบเมื่อกี้นะครับ ก็กด สมมติเราจะปริ้นรูปนะครับ ก็ปุ๊บ กดอนุญาตนะครับ ก็เมื่อกี้ที่ที่เราถ่ายนะครับ ตัวรูปขึ้นมานะครับปุ๊บ นะครับ ก็กด กด next ด้านบน ดีตัว next มันไปอยู่ตรงปุ่ม stop ของหน้าจอพอดีนะครับ ก็กด next นะครับปุ๊บ นี่กดปริ้นนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการตั้งค่านะถ้าตั้งค่าก็กดที่ดอกจันด้านบนนะครับ อ่าตั้งค่าการปริ้นนะครับต่างๆนะครับ ก็จะมี ให้เราอัตโนมัตินะ ถ้าไม่ต้องการตั้งค่าก็กดปริ้นได้เลยนะครับ อ่านะครับ เครื่องก็จะเริ่มปริ้นนะครับ นะครับก็รอสักครู่หนึ่งก็จะปริ้นเสร็จนะครับ จะเห็นว่านะครับระบบใหม่นะครับ Epson iPrint ก็จะใช้งานมากขอโทษทีครับจะใช้งานได้ง่ายมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอปริ้นเสร็จแล้วเราลองไปดูวิธีการสแกนบ้างนะครับ นะ เราก็เอากระดาษใส่ไปนะครับ แล้วเมื่อกี้เราไปตั้งแบบพิมพ์แบบ ไร้ขอบนะครับก็จะช้านิดนึงนะครับเป็นการพิมพ์แบบสูงนั่นเองนะครับ ก็กดกลับไปที่เมนูหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราต้องการทำอะไรนะครับ เช่นเราต้องการสแกน นะครับ ก็นะครับกดที่ตัวสแกนนะครับ เขาให้รอนะครับ เครื่องปริ้นเสร็จก่อนในเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่ต้องถ่ายแล้วสุด เอาต้องถ่ายตอนออกมานิดนึง ก็ถ้าเราไม่ได้จัดวางก็อาจจะปริ้นแบบขอบใดขอบหนึ่งนะครับ ก็ผมจะกดสแกนยังไม่ได้นะครับ เนื่องจากเครื่องทำการปริ้นอยู่นะครับ อ่าปริ้นออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นโหมดสูงนะครับ เลยพิมพ์ช้านิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไปไปหน้าปริ้นใหม่กันเลยครับ แล้วเรา ต้องเข้าไปดูว่าเมื่อกี้เราตั้งค่าไว้แบบไหนนะครับ เลยถึงได้ปริ้นช้านะครับ ต้องกดเลือกก่อนนะครับ แล้วก็กด next กดที่รูปนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ ก็อ๋อเมื่อกี้เราตั้งค่าเป็นสี่คูณหกนะครับ เราก็ต้องเลือกเป็น เอ สี่ นะครับ อ่าเลือกกระดาษธรรมดานะครับ layout ขอบอ่าแบบนี้นะครับ ก็จะปริ้นเร็วกว่าโหมดเมื่อกี้นะครับ ก็ให้ดูการตั้งค่าก่อนนะครับ เผื่อเครื่องเลือกไว้อัตโนมัติเป็นการพิมพ์รูปนะครับ เมื่อกี้นี้ เป็นกระดาษสี่คูณหกนะครับ จากนั้นก็กดนะครับ ให้เขาจำนะครับอ่าจากนั้นก็กดปริ้นนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับ ตัวสแกนกันบ้างนะ ปึ๊บนะกดสแกนปึ๊บ อ่าเครื่องก็กำลังสแกนนะครับ นี่แล้วเมื่อกี้เราได้ใส่กระดาษสแกนเลยครับอ่าเห็นไหมครับสแกนเข้ามาแล้วนะครับง่ายมาก ตัวกระดาษนะครับสแกนที่เราใช้เมื่อกี้นี้นะครับ เข้ามาอยู่ในตัวโปรแกรมแล้วนะครับ อ่าคราวนี้เราจะกดปริ้นหรือจะกด save นะครับก็กดได้ตัวนี้นะครับก็กด save นะครับปึ๊บ เพื่อจะเก็บไปยังตำแหน่งต่างๆนะครับก็หรือจะส่งเมลไปเลยก็ได้นะครับอ่า local folder ก็คือในเครื่องเรานั่นเองนะครับ นะครับรูปแบบที่ต้องการ save นะครับก็เลือกได้นะครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจัดเก็บนะครับ อ่าเลือกปุ๊บ โฟลเดอร์ Camera ก็ได้นะครับ จึ๊บ อ่าเลือกรูปแบบที่ต้องการจัดเก็บนะครับ พี ดี เอฟ หรือ JPEG นะครับก็กด save นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็นะครับการใช้งานนะครับง่ายอยู่นะครับ ก็นะครับติดขัดด้านใดก็สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ